สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นะครับมาพบพ้อกับช่องนาย ชาแนล พี่น้องอัปเดตข่าวสารนะครับดีๆให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้ติดตามรับชมครับว่าสร้างนะครับเฮ็ดหยังแหน่นะครับมื้อนี้ ก่อจุดใดแหน่นะครับผมก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งทุกมุมครับนะครับ พี่น้องอยากเบิ่งหม้องใดเป็นพิเศษนี่ครับ เดี๋ยวผมสามารถคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เมื่อวานเพิ่นก็เททับหลังนี่ครับ อืมทับหลังไปเสร็จเรียบร้อยนะครับได้แกะแบบออกมาเมื่อเช้านี่พี่น้องนะครับ สวยงามนะครับ ส่ำจับเสียมเลยพี่น้องนะครับ การันตีได้ครับช่างชุดนี้ทำงานสุดยอดทุกคนเลยพี่น้องนะครับ มีประสบการณ์หลายทุกคนนะครับ ยกให้เป็นมือหนึ่งเลยของบริษัทพี่น้องนะครับ สามสิบกว่าคนนี่ครับ นี่ครับพี่น้องความคืบหน้า นะครับ อันเหล็กที่ส่วนใดเพิ่นกรีดนี่ครับเพิ่นก็เอามากองไว้นี่ อันนี้เหล็กในส่วนนี้ครับที่ม้างลงอาจเพิ่นสิไปเฮ็ดศาลศาล น้ำปูพี่น้องนะครับเห็นแม่น้อยว่านะครับอยู่ในบ้านนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังร่างแบบกันอยู่นะครับ ศาล นะครับ อยู่ในบ้านนะครับ รอเบิ่งรอติดตามพี่น้องนะครับ ทีมหลังบ้านก็อัปเดตทุกสถานการณ์ให้ เอฟ ซี นะครับได้เบิ่งตลอด นะครับทีมงานเฮาก็ นะครับเริ่มก่อนะครับ แต่ละจุดนะครับ นะครับเริ่มก่อทีละจุดแล้วพี่น้อง นะครับ บางนี้เพิ่นบ่ได้ก่อพี่น้องเพิ่นเอาไว้เข้าออกนะครับมันเข้าออกง่ายนะครับ เดี๋ยวนี้บ่ยากหรอกเดี๋ยวเพิ่นเก็บทีหลังพี่น้องนะครับเพิ่นสิเก็บข้างหลังก่อนครับ ข้างหลังนี่ครับเพิ่นสิสาบมาก่อนนะครับ เพราะว่านะครับ พ่อใหญ่นะครับเพิ่นสิเฮ็ด นาพี่น้องนะครับสิหว่านข้าวเพิ่นสิเตรียมดุดขี้ดินนะครับดุดดิน ใส่ขอบๆให้เพิ่นล่ะพี่น้องนะครับรอบกำแพงไปนะครับเพื่อให้เป็นทางย่างนะครับ เป็นกันแท่นานะครับพี่น้อง ข้างหลังบ้าน ทีมช่างอาจสิสาบข้างหลังก่อนนะครับเพิ่นก่อแล้ว เพราะว่าเตรียมเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วพี่น้องนะครับ บัดนี้รถไถก็มาไถนาให้ นะครับ พ่อของพ่อเอกพี่น้องนะครับ นะครับทีมงานเฮา สร้างด่วนครับหัวหน้าสร้าง เริ่มขยับขยายออกแล้ว นะครับกะสิ นะครับกะสิรกนิดจักหน่อยพี่น้องนะครับ การทำงานนะครับ เพราะว่างานก่อสร้างบ่ทันแล้วพี่น้องครับยังเหลืออีกหลาย นะครับก็สิปิดจบนะครับงานก่อสร้าง เอื้อยจำปีครับ นะครับเหลืออีกสองหลังนะครับยังบ่ได้ทุบนะครับ นะครับ ทางนี้ก็จุดบั้งไฟพี่น้องนะครับบั้งไฟ โอ้นี่ครับ หน้าบั้งไฟพี่น้องไปทางใดก็จุดแต่บั้งไฟครับ อืม ทางยโสธรนะครับ ประเพณีงานบุญบั้งไฟหลายขนาดครับ นี่แหละครับ รอเบิ่งครับความคืบหน้าแต่ละมื้อ นะครับอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งทุก สถานการณ์ครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างไปหลังบ้านครับไปเบิ่งหลังบ้าน หม้องห้องน้ำเพิ่นก็ก่อแล้วล่ะพี่น้องนะครับก่อปิดนะครับ สูงนะครับ ปิดเลยนะครับรอห้องน้ำ นะครับเบิ่งข้างหลังพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็คือส่วนที่เพิ่นก่อไปบังนะครับบางจุดแล้วนะครับ นี่ครับเพิ่นสิก่อปิดเลยเด้อพี่น้องนะครับข้างหลัง นี่แหละครับอาณาจักรน้องอุ๋งอิ๋งครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ครับพี่น้อง ก็ปิดหลังห้องน้ำเลยนะครับ ก็เก็บเกี่ยวบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้เบิ่งนี่ครับการทำงานของช่างมื้อนี้อาจสิช่างเข้ามาบ่หลายปานใดนี่ครับ ก็ ทำงานนี่ครับเต็มที่ทุกคนพี่น้องนะครับก็ค่อยขยับค่อยเปลี่ยนแปลงขึ้นแต่ละจุดแต่ละหม้อง หม้องใดที่บ่ทันได้ก่อก่อไปแล้วพี่น้องนะครับ นี่ครับแดดร้อนแน่นะครับพักแน่ครับช่างเฮา ส่วนมากก็มีแต่นี่ครับ ฝ่ายหญิงพี่น้องนะครับ ทำงานดีทุกคนครับ ก่ออิฐเป็นทุกคนนะครับ สุดยอด นี่แหละครับความคืบหน้าแต่ละมื้อนะครับอัปเดตให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้รับชมกันนะครับทุกมื้อเลยนะครับพี่น้องก็อย่าขาดโฆษณาเด้อครับครับนี่ครับเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับเฮ็ดคลิป ฝากเบิ่งโฆษณานำครับ นี่ครับส่วนแบบที่เพิ่นเอามารอเสานี่ครับก็เดี๋ยวรถนี่ครับรถเพิ่นมาเอาพี่น้อง เพราะว่าแบบเสามานะครับเพิ่นเอามาส่งแล้วเพิ่นมาเก็บเองนะครับ ทีมช่างเฮาบ่ได้เก็บไปส่งเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่า เฮาเช่านะครับเขามาแล้วนะครับก็เตรียมไปส่งนะครับ เดี๋ยวเขามาเอานะครับพี่น้อง แบบที่รอเสา เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมกับศิลาพี่น้องไปก่อนนะครับมีหยังคืบหน้าเดี๋ยวมารายงานพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ให้เบิ่งใหม่นะครับทีนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ